ฮัลโหล เบอร์ อ้าว ซอยจุเบิ่งเด้จักโตนี่
เป็นตอนนั้นเสียงว่า
Cheers. Cheers.
ริดสะดวง แล้ว ปี้ปี้
เอาอีกเหรอ
ปี้ปี้
ไม่ใช่เข้าครั้งเดียวเหรอ
20,000 20,000 คนละส
โอ้
มายามฝนนี่ทางเด้อนี่เขามาเล่นบุรพา
เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเขาเจ้ากำลังขนมาโฮม สิปั้นนะ หรือว่าสีสีนะครับ หนทางสุดยอดเลย โอ้โอ้
เรา เราข้ามไป
ทางนี้กำลังเกี่ยว
อุ้ยตัวนี้คนหลาย คนหลาย
งามอีหลีนาอยู่นี่ แบบว่าวิวกับบรรยากาศนะ งามแฮง
มาอยู่ในคนหลายกว่าคนสอง
ปาดคน
บ่โหแล้วบ่เคยมาเนาะฝรั่งบ่หลายปานใด
อ้าว โอเค thank you.
หัวตั้มหัวตั้มอีกแล้ว
บุรกูล3พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศครับดีแฮง ก็ดีว่าฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาจริงธรรมดาครับ ติดสำเนียงปากเซ่บ่าวสุก ธรรมดาธรรมดาโหลดโหลด โอ้อันนี้คนหลายกว่าบุรกูล2ครับ
โอ้ยอยู่นี่บ่ต้องเช่าห่วงยางเด้อ ก็จะมีห่วงยางให้ฟรี เห็นบ่ ใสเป็นใสพี่น้อง
ใสดีมาก เขามีสลิงบริการฟรีเหรอ
แม่ ไม่เป็นตาฮักขนาด
เนาะ บุรกูล3น้ำใสแห้งนะพี่น้อง จนเห็นป่า มีแต่ ส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งครับพี่น้อง
No, it's so nice.
บ่ปล่อยนะ <laughs> เอาหน้าลงเลย บรรยากาศครับพี่น้อง มีร้านขายของร้านขายแนวกินเหลืออยู่ร้านเดียวมั้งนะ พู้นอีกร้านหนึ่งครับ พี่น้องวิว อยู่ข้างบาลากูน3เนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้องงามแรง หนทางเรามาแต่พู้นล่ะพี่น้องเราก็อ้อมมาเข้านี่ เข้ามาบาลากูน3เนาะ เบิ่งไอ้ เถียงนาหลังนี้ครับ เขาเจ้าสีขาวเฟืองมันไปปกอยู่เทิงหลังคา งามแรงครับพี่น้องเบิ่งอยากให้เลนส์วายเบิ่งวิวเขาเต็มๆเนาะ หน้าแบบว่าซุ่มน้ำดีขนาด มันก็สิบ่แห้งเนาะ พื้นยังซุ่มๆอยู่เดะพี่น้อง งามอีหลีบรรยากาศดีครับบ่ร้อน20ปลายองศาหนึ่งครับ สิเบิ่งบรรยากาศพี่น้องข้างในนี่เนาะ อันนี้เป็นหม้องนั่งกินร้านอาหารเนาะ เดี๋ยวเราสิกลับไปย่างในเมืองอะพี่น้อง ไปหากินข้าวกินน้ำนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ ข้างในสระเนาะ ข้างในบาลากูนนะครับพี่น้องแบบว่า ในสระน้ำนะเป็นตาเย็นดีขนาด ข้างล่างก็จะเป็น น้ำหม้องไหลลงไปนะครับหม้อง ใสจนเห็นโตปลาเลยพี่น้อง ปลาเด้อเนี่ย เครื่องว่ามันใสแฮงครับ เดี๋ยวเราสิเข้าในเมืองอะพี่น้อง มีส่วนมากสิเป็นฝรั่งแล้วก็เกาหลีนะครับ เขามานอนนำซุมมาเล่นน้ำเขาอยู่เบิดมื้อครับพี่น้อง มีแต่เราล่ะอยู่คราวเดียวก็ออกคราวเดียวก็ออกเนาะ คนก็มาเรื่อยๆครับ ปะเราสิได้ย่างกลับล่ะ การท่องเที่ยวแบบ slow life นะครับพี่น้อง
ปิ้งยังไงมันบ่ถึงเพราะว่ากินเป็นซีนนี่นะปิ้งยังไงบ่ถึง
อยู่น้ำซองนะครับ วังเวียงเนาะ
เฮิงฮอดบ่ครึ่งชั่วโมงกว่าบ่ฮอดโอเค
นี่พ่อใหญ่อันนี้ก็เมียแล้วเถอะมันเถอะเห็นบ่นี่ลุงบ่ไปพายนี่ฮัลโหล
พาป้าไปพายนะ
<laughs> นี่
ปลาหนึ่งมักนาวปลา ลาด
เอ้ย
อันนี้ปลาลาดหนานี่เจ้าอยากได้กิน
Oh yeah.
ตัวนี้นี่
<laughs>
โอเคปลาลาดหนาบ่ใส่เผ็ดหลายเด้อ
เป็นดาราเดี๋ยวนะผู้ใดขี่เรือคายักมานี่
ฮะ
เป็นขี่มาไกลๆนี่แฮงครับ
ครับพี่น้องตัดภาพมายามมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งเนาะ <coughs> หลังจากมาแต่บูลากูน3นะครับ วิวระหว่างทาง โอ้ พี่น้องงามแฮง รู้สึกว่าหน้าฝนนี่สิงามกว่านี้อีกครับ อันนี้มันหน้าสิเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ แต่ว่าเช้านี้พี่น้องฝนรินครับ เบิ่งสระน้ำถ่ายคลิปอยู่ข้างสระน้ำเนาะ เช้านี้ฝนรินครับพี่น้องก็ตกแต่เมื่อวานยามมื้อแลงเรามาฮอดโรงแรมแล้วล่ะ ออกมาจากบาลากูนนะเราก็มาแวะกินข้าวเนาะพี่น้องแวะกินข้าวอยู่แคมป์น้ำซองนะครับอยู่ริมน้ำซองในเมืองนะครับก็แวะกินตำบักหุ่งทอดปลาอิหยังจั่งซี้ครับพี่น้องแนวอาหารพื้นๆเนาะก็แซ่บก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องอาหารก็ราคาก็ถือว่าก็ในเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องก็พอรับได้อยู่ครับ ราคามันก็ค่อนข้างแบบว่าจะสมกับเมืองท่องเที่ยวล่ะพี่น้อง วังเวียงเนาะบูลากูน3นี่ก็สิมีแบบแต่คนเกาหลีแล้วก็คนฝรั่งนะครับส่วนหลายครับพี่น้องแต่แปลกนะครับบูลากูน2 3นี่บ่เห็นจีนครับพี่น้องปกติไปเห็นนี่ไปไสนี่สิเห็นแต่คนจีนเนาะสิเห็นแต่คนจีนหลายซะเป็นส่วนหลายนะครับ แปลกมาวังเวียงไปบูลากูน2 3นี่บ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าบ่าวสุกว่าหนึ่งน่าจะมีอยู่มั้ง เพราะว่าหนึ่งบูลากูน1คนมันหลายนะครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 5นะครับ พี่น้อง ก็สิเตรียมตัวลงเวียงนะครับ ลงเวียงจันทน์เนาะ เพราะว่าวันที่ 6 เฮาสิ เช้าวันที่ 6 เฮาสิลง ขับรถผมนะครับ ลงสะหวันนะเขตนะครับ อยู่สะหวันนะเขตบ่มื้อหนึ่งกับสองมื้อนะครับ พี่น้อง ป้าเพิ่นอยากเบิ่งเมืองสะหวันนะเขตนำครับ จักสองมื้อ ไปแวะเจ๊ขาวนำเนาะ มื้อฮื้อ มื้ออื่นบ่แม่นเนาะ มื้ออื่น เออ มื้ออื่นตั๊วล่ะ แม่นละ มื้ออื่น เพราะว่าลงเวียงมื้อนี้ นอนคืนหนึ่งแหละ เช้าก็ออกเดินทางเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศข้างทาง ระหว่างไปบูลากูน3 แล้วก็อยู่บูลากูน3ให้เบิ่งเนาะ ตอนเช้านี่ก็ออกเดินทางเดินรถไฟพี่น้อง ขึ้นรถไฟประมาณ 11 โมงครับ ลงเวียงเนาะ ตอนแรกว่าสิให้เขาเจ้ามาฮับเนาะ ป้าลาวก็เลยว่า เอ้า ขี่รถไฟดีกว่านะครับ อยากแบบว่ามันสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ ถ้าเอารถตู้มาฮับ มันก็สิ 4 ชั่วโมงพุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าทางมันบ่ค่อยดีเนาะ ก็เลยนั่งรถไฟดีกว่าครับ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็เซฟเจ้าของนำ เพื่อความเมื่อยเนาะ ซ้ำสิเมื่อยนะครับ มันก็อาบน้ำแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงครับพี่น้อง ฝนก็ตกรินๆ เบิดมื้อละมื้อนี้ เบิ่งทรงครับ อากาศเป็นครึมๆ นะครับ ถ่ายคลิปอยู่ข้างศาโรงแรมคือเก่าละพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายขึ้นรถไฟจากวังเวียงนะครับ ไปเวียงจันทน์นะครับ ลงเวียงจันทน์ก็สิผ่านเมืองกาสีนะครับ จั่งสิฮอดเวียงจันทน์นะครับ วังเวียงก็ขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง โรงแรมอยู่ข้างน้ำซองพี่น้อง ป๊าด หลาย หลายปะโท หลายอุบาทว์อุเบียนะครับ บางโรงแรมก็ระดับห้าดาวล่ะพี่น้อง โอ้ย ผมปวดแขนขออภัยเด้อพี่น้อง อย่างอามารีก็ระดับห้าดาวเนาะ เป็นโรงแรมคนไทย ก็ค่อนข้างจะแบบราคาสูงแหน่จักหน่อยนะครับ 2,500 ถึง 3,000 ในช่วงไฮซีซั่นก็น่าจะกว่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดเนี่ยเห็นฮู้จักในโรงแรมในเครืออามารีก็สิฮู้จักเนาะ แต่ว่าเฮาเช่าอยู่โรงแรมเนี่ยมันอยู่นอกเมืองเนาะ โรงแรมทวีโชคพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็พักได้เด้อครับพี่น้อง คืนละบ่แพงดอก เพิ่นมีในแอปนะครับ เอ้ย ใน WhatsApp นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ลงในพวกแอปพลิเคชันจองโรงแรมนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย